ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ มาครับโมซาร่า กระชากไป เอ้ยจะหลุดไหม โอ้โหมันหลุดว่ะ สิ่งก็จับบอลกระชากเลยนะ สวย ย้อนหลังมาก่อน ไปตั้งหลัก เราไม่รีบมาเล่นเรื่อยๆค่อยๆต่อบอลทำช่องไป เดี๋ยวก็เจอจังหวะเองทุกคน เอ้ยกระตุกว่ะ มีกระตุกเล็กน้อยนะทุกคน วันทู วันทูกับเมสซี่ ยังไงนะเมสซี่ครึ่งครึ่ง เรียกไป ต้องส่งกลับว่ะหาช่องไม่ได้เลย สวยวันทูจุด แล้วซาร่ายังไงซาร่าปั้น โอ้โห ถือว่าคมใช้ได้ตรงนี้
Oh, that's a measured delight. The curl he applied was immaculate.
เอ้ยกลางผมยังบอลไม่ได้แล้ววะ นี่ไง คิดจะเล่นท้าใส่กูเหรอ เออ แทงไปดิโอ้โห มันดันวิ่งตัดเข้าในก่อนนะเมสซี่ สวยจุดไป ยังไงไม่มีคนเข้ากูซ่องเอง อือหือเกือบไปทุกคน มันไม่มีคนมาแย่งเลยนะเมื่อกี้ ได้จังหวะต้องลองซ่องเองนะ โอ้โหเมสซี่แบบไม่พ้นวะ สวยซาร่า อือหือไม่เข้าเฉย
Well, he certainly wasn't in the mood to take
เฮ้ยซาร่าผมไม่เข้าได้ไงวะ โอ้โหลงลง แล้วเต็มข้อ ยังไปชนเสาอีกอะไรวะเนี่ย โอ้โห double touch แล้วเต็มข้อเลยสวยจัดเลย ถ้าเข้านี่โอ้โหเป็น perfect เลยทุกคน เชื่อไหมไม่เข้าเฉยเลย
Well seen, saw that coming.
That's great positioning, so good from him.
Lukic. Now it's Jimenez. Been shipped out wide. Played back in.
มาริซาร่ากูมาใหม่ อือหือมันต้องติดอีก
Nice interception. Mohamed Salah, a player so deservedly decorated with
โอ้ไม่พ้น ข้าจะหักหลบซะหน่อย
And here's Mohamed Salah.
มาในสลากูโอ้โหเอ้ย พลาดจัดเลย
Adama Traore.
แล้วโอ้โหจานเป้าเลยวะทุกคน
Referee's had a look points, but there has been
มาเราไม่ลีลามาต่อกันในครึ่งซ่องแบบ รวดเร็วทันใจเลยนะ
I thought that was a decent 45 minutes of football.
ไล่บอลไป
Plenty of signs that
วันทูก็ ชุดโดกูมา
managers can take a lot of encouragement from.
โดกู ถึงไหม
Say the mood is neither
แล้วต่อบอลโอ้โหซาร่าดับเบิลทัชสวยจัด
negative You still have to
ยังไงโอ้โหเลี้ยงไปเสียใช่
0-0.
โอ้ซาร่าผมนี้
Nil at the break.
แบบว่าของบอลโคตรเหนียวอ่ะ
Straight back at it.
เพราะว่ามันมี skill โมมันตั้ม dribbling ไง เวลามัน double touch แล้วมันจะ
That has been the
โคตรจะเร็วอ่ะมันมี flip flap ด้วยมั้ง เอ๊ะหรือว่าไม่มีวะไม่แน่ใจวะ แต่ว่ามันผิวมากอะเวลาเรา double touch อะ ทำไมเสียงผมมันเป็นอย่างนี้วะ
Great defending, strong and determined.
สวย
Mohamed Salah looking understandably energised after his goal.
ซาร่า fake shot ไม่พ้น
And it's Salah.
มาดิ มาดิซาร่ากู ม้วนม้วน ม้วนม้วนแล้วม้วน ม้วนแล้วม้วนอีกแล้วม้วนแล้ว double touch ยิง โอ้โหเรียบร้อยคน
Taken goal.
ไอ้โคตรคมอะ
There's the goal.
โอ้โหมันโหดจริงๆซาร่าร่างนี้
Nightmare. You try to send them one way,
ใช้ทุกตานะ
the other.
ไม่มีการเปลี่ยนออก สำหรับโมซาร่าร่างนี้
Again. So that's two now without reply.
แทงไปดิ
We're looking at a very
โอ้โหไม่ทัน
now. The command has been
ออกใช่
Jorge Cuenca. Adama Traore. Here's Andreas Pereira.
สวยเวโด
This is actually quite a courageous
ชิบ หายแล้ว
and I'll add ambitious and adventurous
ทำได้ไหม เสียมุมอีกโอ้อะไรเนี่ย
So the manager can make a change for the first time in the game here. Yeah, I think he's been told to play that role of the
โอ้แต่มันเล่นสั้นว่ะ
spraying the ball about sometimes,
ฮาคิมี่สวย
forward from the middle of the park.
ไปดีเมซี่เรา
Now they can spring out of defence.
วันทูดิ แทงไม่ดีอ้าอะไรหลุดด้วย
Great kick out.
บอลตูต้าผมเต็มข้อ ฮะ โอ้มึงเสียได้ไงอะอะไรอะ โอ้บาติตูต้าผมเต็มข้อตอนนั้นเมื่อกี้
Making another change.
ที่มันเสียได้ใช่
Tries to get it clear.
Good pressure, good intensity.
Yeah, they're certainly
โทนี่นำกู
tighter to him now.
พลาดแล้วทั้งเนี้ย
The message was received.
พลาดแล้วพลาดแล้ว
Nelson providing an outlet on that flank.
เฮ้ยจับบอลยาวเนอะ
Oh, that's a fine challenge.
จับบอลยาวยังเสร็จพี่
Somewhat off target.
อ้าว อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย
Finish! In he goes again.
เฮ้ยโอ้โหโดน ตีแค่แตกจนได้
Keeper's misfortune.
โอ้มันจะจบอยู่แล้วว่าไม่น่าโดนเลย
People would struggle to cope with that, so top marks for him following up.
การจะเก็บ3แต้ม หน่อย
Really sharp play, it was well read, and he was a little quicker than everybody else.
ไล่บอลไปสาระสวย
Take him long. Just sitting on the bench and waiting moments ago, already he has scored.
เมส ซี่โอ้โหทำออก
I think the manager's claiming an assist here.
อีก
This is threatening to become a really good game.
I think they've done so well to get back into it.
เข้าในมา
It's important now that they don't become over-eager
จุด ใจไม่ดีว่ะ
another. They only need one more chance. Patience is key.
โอกาสสุดท้าย
And here's
โอกาสสุดท้ายยังมีอยู่ แล้วโอกาสสุดท้ายไปแล้วตอน นี้
I think it's time for them to
แล้วกูโดนส่วนแล้วประเด็นอะ
this one out.
ทันไหม ไม่ถึง
This interception
นิดเดียวเองสาระ
is spot on.
แล้วออกเฉย
And they've got
ใครได้เนี่ยกูได้เล่นเร็วเลย
Just seeing the board now, it's going to be 5 extra minutes.
สวยจุด
This is
ถัดได้ไหมเนี่ย ไม่น่าส่งเลย
cleared without hesitation.
น่าจะยิงเลยนะเมื่อกี้
It's run loose here. And here's Doku.
โอกาสสุดท้ายกู แล้วเข้าไหมโอ้โห
And with that,
ไม่ยังจะเซฟได้ลูกสุดท้าย
well, that
ก็
both sides
สวัสดีครับทุกคน
part in a
ไว้เจอกันใหม่นะ
game of football, a real run.